สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูกัสหรือคุณครู Nuttawat Laisakorn กับคณิตศาสตร์ป .5 นะครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือนะครับก็คือการเขียนเศษส่วนนะครับในที่มีตัวส่วนเป็นส่วนประกอบของ 1,000 ในรูปของทศนิยมนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้นักเรียนเรียนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทศนิยมนะคะ โดย2คลิปที่ผ่านมานักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เก่งมากค่ะนักเรียน เมื่อ2คลิปที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องการเขียนเศษส่วนในรูปของทศนิยม1ตำแหน่งกับ2ตำแหน่งนะคะ โดยเรานำความรู้ในเรื่องของตัวประกอบนะคะ มาช่วยในการหาคำตอบใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 1,000 ในรูปทศนิยมกันค่ะ ตอนนี้ครูพร้อมแล้ว นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนช่วยกันหาตัวประกอบอีกแล้วค่ะ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะ หาตัวประกอบของจำนวนนับเพียงแค่จำนวนเดียวค่ะ นั่นก็คือ 1,000 ค่ะนักเรียน นักเรียนช่วยกันบอกหน่อยได้ไหมคะว่าตัวประกอบของ 1,000 หรือจำนวนนับที่นำไปหา 1,000 ได้ลงตัวมีจำนวนนับอะไรบ้างคะ ค่อยๆคิดเหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ครูจะลองจับเวลาเพียงแค่ 10 วินาทีนะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังหาได้ไม่ครบนะคะ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะนักเรียน แล้วพอหาครบแล้วนะคะ เรามาตรวจสอบความถูกต้องกันค่ะว่า ตัวประกอบที่นักเรียนหาได้นั้นนะคะ เหมือนกันกับของครูหรือเปล่าค่ะ เป็นอย่างไรคะนักเรียนได้คำตอบไหมคะ ครูขอเฉลยเลยนะคะนักเรียนตัวประกอบของ 1,000 นะคะ ได้แก่จำนวนนับต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะนักเรียน 2 ค่ะ 4 5 8 ค่ะ 10 ค่ะ 20 ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ 25 ค่ะ 40 ค่ะ 50 ค่ะ 100 125 200 250 500 และปิดท้ายที่ 1,000 ค่ะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนกันกับของครูไหมคะ ได้ตัวประกอบของ 1,000 รวม 16 จำนวนเลยนะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมกันนะคะ นักเรียนยังจำเรื่องการเขียนทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ไหมคะ เศษส่วนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 3 ตำแหน่งได้นั้น ตัวส่วนจะต้องเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เศษส่วนนั้นนะคะจะต้องมีตัวส่วนเป็น 1,000 ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เศษ5ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เขียนได้เป็น 0.005 ค่ะ เศษ 67 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 0.067 นะคะ แถมให้อีกหนึ่งจำนวนค่ะ เศษ 497 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนได้เป็น 0.497 ค่ะ ครูถามเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน แล้วถ้าเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่ได้เป็น 1,000 ล่ะคะ เราสามารถเขียนในรูปของทศนิยม 3 ตำแหน่งได้อย่างไรคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะ เศษ 3 ส่วน 500 เป็นเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่ได้เท่ากับ 1,000 นักเรียนจะเขียนเศษ 3 ส่วน 500 ในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันมา 2 คลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า เราสามารถนำจำนวนนับเดียวกันนะคะ ไปคูณหรือไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนนั้น เพื่อให้ได้ตัวส่วนเป็น 10 หรือเป็น 100 ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ค่ะนักเรียนก็มีวิธีการคิดเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราสามารถนำจำนวนนับเดียวกันนะคะ ไปคูณหรือไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนนั้นค่ะ เพื่อให้ได้ตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ นักเรียนลองพิจารณาเศษ 3 ส่วน 500 นะคะ ถ้าครูลองนำจำนวนนับ 5 นะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เพื่อให้ตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับ 100 ครูควรทำไหมคะ นักเรียนหลายคนเนี่ยตอบว่าถ้าเป็นหนูหนูจะไม่ทำใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะถ้าเรานำจำนวนนับ 5 นะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน มันจะติดที่ตัวเศษค่ะนักเรียน นำ 5 ไปหาร 3 นะคะ ก็จะหารไม่ลงตัวค่ะ หรือถ้าครูลองนำนะคะ 50 ค่ะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพื่อให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับ 10 นักเรียนว่าครูควรทำไหมคะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะทำอย่างไรดีคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราจะทำเศษ 3 ส่วน 500 นะคะ ให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 ค่ะ โดยนำจำนวนนับอะไรไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนดีคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนนับ 2 นะคะ ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษ 3 ส่วน 500 ค่ะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนจะได้เท่ากับเศษ 6 ส่วน 1,000 ค่ะ แล้วเศษ6ส่วน 1,000 เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เศษ6ส่วน 1,000 นะคะ สามารถเขียนในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งได้เท่ากับ 0.006 ค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนะคะ ข้อแรกถ้าครูจะลองให้นักเรียนทำเอง นักเรียนทำได้ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ สามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ นักเรียนลองหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วลองทำด้วยตัวเองค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ จึงมากดดูเฉลยของครูก็ได้ค่ะ หรือนักเรียนคนใดนะคะ อยากจะลองทำไปพร้อมๆกันกับครูก็สามารถทำได้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนเศษ 163 ส่วน 125 ในรูปทศนิยมค่ะ นักเรียนคะเรามาพิจารณาตัวส่วนของเศษส่วนนี้กันนะคะ 125 เป็นตัวประกอบของ 1,000 ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 1,000 หารด้วย 125 ลงตัวนะคะ ซึ่งจะได้ผลหารเท่ากับ 8 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถนำ 8 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนนี้ได้ เมื่อคูณด้วย 8 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้วจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ จะได้เท่ากับเศษ 1,304 ส่วน 1,000 ค่ะ และเศษ 1,304 ส่วน 1,000 เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ได้เท่ากับ 1.304 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะในคลิปนี้นะคะ ถือว่าเราได้ทบทวนเรื่องการเขียนทศนิยม 1 ตำแหน่งและ 2 ตำแหน่งไปในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียนครูมีตัวอย่างเศษส่วนอยู่ 1 ตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือเศษ8ส่วน16 ค่ะ ถ้ามองผ่านๆนะคะ นักเรียนจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อให้ตัวส่วนซึ่งเท่ากับ 16 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 10 100 หรือว่า 1,000 นะคะ จะหารให้เหลือ 10 เลยก็ไม่ได้นะคะ จะหาตัวคูณนะคะ คูณให้เป็น 100 หรือ 1,000 ก็ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะ 16 นะคะ ไม่เป็นตัวประกอบของ 10 ของ 100 และของ 1,000 นะคะ อ้าว แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรล่ะคะ ถ้าเราลองมาพิจารณา 2 ขั้นตอนนะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีทำได้แบบนี้เลยค่ะ นักเรียนคะมีเศษส่วนใดบ้างคะที่เท่ากับเศษ8ส่วน16 มีเศษส่วนเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะที่เท่ากับเศษ8ส่วน16 แต่ในที่นี้นะคะ ครูจะเลือกเศษ1ส่วน2ค่ะ นักเรียนพิจารณาตัวส่วนของเศษ1ส่วน2นะคะ 2 เป็นตัวประกอบของ 10 ใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า 10 หารด้วย 2 ลงตัวนะคะ ซึ่ง 10 หารด้วย 2 นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ 5 ค่ะ ดังนั้นเราสามารถทำเศษ1ส่วน2ให้ตัวส่วนเป็น 10 ได้ โดยการนำ 5 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ 5 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับเศษ5ส่วน10นะคะ ซึ่งเศษ5ส่วน10สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนได้เท่ากับ 0.5 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เศษ8ส่วน16 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้คือ 0.5 ค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอแล้วมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้เรียนทบทวนบทเรียนที่เรียนมาในวันนี้นะครับก็คุณครูขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย